Merhaba จากประเทศตุรกีค่ะทุกคนวันนี้เมย์พาทุกคนนะคะ ไปห้างที่ตุรกีกันค่ะ ชื่อว่าห้างเอมมาสแควร์นะคะ เป็นห้างหรูมากๆของที่ตุรกีห้างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินเล่นที่ห้างกันจ้า
สวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องเมย์สะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้าง เอ่อ เอมมาสแควร์ที่ตุรกีนะคะทุกคน ก็บรรยากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้างที่นี่นะ ห้างใหญ่นะทุกคน ก็คือมีหลายชั้นนะคะแม่แล้วก็มีพวกของแบรนด์เนมขายเยอะนะคะ ที่ห้างนี้ส่วนมากนักท่องเที่ยวชาวอาหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจะมาห้างนี้กันนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของแบรนด์เนมที่นี่นะ
บรรยากาศภายในห้างนะคะ ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้ามากมายเลยค่ะ หลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบรนด์ตุรกีก็มีนะคะ เพื่อพวกเครื่องแก้วเครื่องจานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีทุกอย่างนะคะที่นี่นะคะ ถ้าเกิดใครมาตุรกีก็แนะนำให้มาที่ห้างเอ็มมาสแควร์นะคะทุกคน
ลมแรงมากค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นจะเป็นย่านแบบแบรนด์หรูๆของที่นี่เลยนะคะ Hermès เห็นไหม มี Hermès นะคะ มี Burberry มีกุชชี่นะทุกคน มีครบนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ ก็จะอยู่แบบตรงนี้นะคะทุกคน เผื่อใครมาที่ตุรกีแล้วอยากมาช็อปแบรนด์หรูนะคะ ก็เชิญที่ห้างเอมมาสแควร์นะคะทุกคน
ที่ห้างนี้นะคะ ก็มีทุกแบรนด์เนมนะคะห้างไม่ว่าจะเป็น Gucci Cartier Burberry ทุกอย่างนะคะ ทุกคนหาได้ที่นี่หมดนะคะ เออ ถ้าใครมาตุรกีก็แบรนด์หรูๆก็รู้สึกว่าจะราคาถูกกว่าที่อื่นนะทุกคน แต่ตอนนี้เมย์ไม่ได้อัปเดตราคานานแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองมาเปรียบเทียบราคาดูนะคะ ถ้ามันดีกว่าอย่างเนี้ยก็สมควรที่จะซื้อเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ก็เมื่อกี้เมย์จะเข้าไปถ่ายใน Gucci นะ อี อีลุงแบบยามเขาก็โบกไม้โบกมือว่าถ่ายไม่ได้นะถ่ายไม่ได้นะอย่างงี้นะ ก็เลยเออไม่เข้าก็ได้เว้ยอะไรอย่างงี้ <laughs> เมื่อกี้ว่าจะพาไปดูซะหน่อยเออก็ไม่เข้าก็ได้ก็เลยว่าเออพาเดินแถวนี้ละกันเนาะ ก็แถวนี้ก็ยังว่าสวยงามแบบเออก็เหมาะกับการเดินจริงๆแหละค่ะทุกคน คนก็จะไม่เยอะเนาะ เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนแบรนด์หรูนะทุกคนก็ไม่ค่อยมีใครมาแถวนี้หรอกนะคะ กลับจากห้างนะเมย์ก็พาทุกคนไปเข้าป่าค่ะทุกคน เพราะว่าจะไปหาดูผักนะคะทุกคน
วันนี้พามาเข้าป่าอีกแล้วค่ะทุกคน เข้าป่าอีกแล้วนะคะทุกคน เห็นขาวๆตรงนั้นไหม ดอกเดซี่บานแล้วนะคะ สวยเต็มไปหมดเลยขาวเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ก็วันนี้มีคนนี้มาช่วยนะคะ ไปเข้าป่าด้วยกันค่ะ ดอกเดซี่บานแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีดอกสีม่วงๆนะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ อันนี้เป็นดอกเดซี่นะคะทุกคน สวยนะคะ บานเต็มไปหมดเลยนะคะ นะคะ สีขาวๆ ไม่รู้ว่า อันนี้คือดอกอะไรนะทุกคน นี่ นี่นะคะ มันเริ่มบานเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน นะคะ เห็นไหม ขาวเต็มไปหมดเลยนะ ขาวเต็มไปหมดเลย บรรยากาศป่าวันนี้เริ่มมีสีสันของดอกไม้เต็มเลยนะคะทุกคน ก็ไปดูกัน วันนี้เราจะได้ผักอะไรกลับไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูผักหนามด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าผักหนามออกหรือยังนะคะ ตอนนี้นะนะคะ ผู้ช่วยตัวน้อย กำลังเดินมาแล้วค่ะ เหนื่อย <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เนี่ยนะคะทุกคน สวยงาม ป่าวันนี้นะคะ นะคะทุกคน <laughs> ผู้ช่วยตัวน้อยบอกว่าสูงมากเลย เราจะลงไปยังไงวะ <laughs> ทุกคนวันนี้ก็เนี่ยค่ะ ไม่น่าจะมีผักอะไรแบบ เยอะนะคะ วันนี้นะคะ เท่าที่ดูเนาะ กระเทียมป่าก็หาไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่มีนะคะ ไม่ค่อยมีผักอะไรเพิ่มเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ แต่ว่าก็พามาชมบรรยากาศดอกไม้ ในป่าช่วงนี้แล้วกันนะคะ ทุกคน เห็นดอกไม้สีม่วงๆไหมคะ บานเต็มเลยนะคะ นั่นนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะทุกคน ก็ยังพอมีให้เห็นนะคะ อ่ะ แมท ne sebze buldun แมทเจอผักอะไรไหม No ฮะ แมทเจอผักอะไรไหม <laughs> แมท ne sebze buldun อ๋อทุกคน นี่นะคะทุกคน ผักนี้นะคะทุกคน นี่คนตุรกีนะ เอาไปผัดใส่ไข่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่อผักอะไรนะคะ เขาเอาไปผัดใส่ไข่นะคะ ไอตัวเนี้ยนะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะคะ แต่ว่ามันจะ มีความแบบเป็นหนามๆแบบนี้เนาะ หนามๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็แม่ไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไป กินดูนะคะทุกคน อ่าแม่ช่วยแม่เก็บนะครับ อืม ทบละทบละ เก็บครับครับเก็บเก็บเก็บนะครับ เก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดใส่ไข่นะครับ
Bak hadi bak.
โอ้โอเคโชคดี นะครับ ขอบคุณครับ นี่นะคะทุกคน ใบของเขาจะหน้าตาแบบนี้นะ นี่นะคะทุกคนเนี่ยออกมาแล้วนะคะ เต็มเลย <laughs> Nice โอเค ทุกคนดงเลยค่ะกำลังออกเต็มเลยนะคะ เจ้าน้องเจ้าใบอันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะไปหาถามชื่อกับแม่ย่านะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเห็นไหมเขาออกมาเต็มเลยค่ะทุกคน เนี่ยกำลังงอกเต็มเลยนะคะ คิดว่าอีกสักพักน่าจะงอกเยอะๆมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเก็บไปกินนะคะทุกคน โอ้ทุกคนดูตรงนี้ดอกไม้สีม่วงบานเต็มเลยนะคะ ม่วงขาวสลับกันนะคะ ในป่าวันนี้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ป่าก็เริ่มจะ ชุ่มชื่นขึ้นมานะคะ ทุกคนมีความแบบ ต้นไม้ใบหญ้ามากขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ก็เจ้าใบนี้ก็จะออกเต็มเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ออกเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเมย์หาผักติ้วไม่เจอนะทุกคนเมื่อก่อนผักติ้วเยอะมากนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วนะคะ ผักติ้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไม่ทันคุณป้า ตุรกีเขามาเก็บไปก่อนแล้วนะคะทุกคน <laughs> นะคะ ป่าก็จะแบบรกๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อ่ะคนมาช่วยนั่งพักแล้วนะคะ เห็นไหมบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยวะ สวยงามมากนะคะ ตอนนี้นะทุกคนเห็นไหม ดอกเดซี่นะคะ ทุกคนบานเต็มเลย น้องดอกเดซี่นะคะ เห็นไหม เอเวบาเวบเดน้องดอกเดซี่นะคะ ทุกคนสวย น้องเต็มเลยนะคะ ทุกคนน้องดอกเดซี่นะคะ ทุกคน โอ้โหสวยเนาะแบบ พอเข้าฤดูใบไม้ผลิอะไรก็สวยไปหมดนะคะ ทุกคน ดอกไม้บานเป็นไงทุกคนสวยไหม ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ แต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคน แล้วเขาปลูกกันแบบ สลับสลับสีแบบนี้นะคะสวยมากค่ะทุกคนอ๋อ ให้ดูนะคะ นี่ ที่เก่าที่เดิมของเรานะคะ ที่พาเด็กๆมาเล่นสวนสาธารณะนะคะ เห็นไหมเขาทำสวยนะคะทุกคน ดูน้องแมท
หลังจากเรากลับมาถึงบ้านนะคะ เมย์ก็มาทอดปลาฮัมซีนะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าปลาเอ่อแอนโชวีนะคะ ทุกคนจะเป็นปลาตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เอาไปคลุกกับแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดเมย์ก็จะผสมเกลือแล้วก็ผสมพริกไทยดำลงไปนะคะ แล้วก็คลุกแบบนี้แล้วก็เรียงในถาดแบบนี้นะคะ ก็เรียงกันไปเป็นวงกลมแบบนี้สไตล์ตุรกีนะคะ เขาจะมีแบบกระทะแบบทอดปลาโดยเฉพาะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเมย์จะเรียงแบบนี้จนครบนะคะ ทุกคนเห็นไหม คือมันจะมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งไว้วางปลาและอีกฝั่งหนึ่งก็ปิดแบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้พลิกปลานะคะ ทุกคน กลับด้านแล้วก็พลิกได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ คือ คือเวลาเราทอดออกมามันก็จะเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้สวยๆนะคะ ทุกคน เออ เดี๋ยวเมย์จะเรียงไปจนครบนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ คือการจะได้กินปลาที่ตุรกีก็ต้องใช้ความพยายามนะทุกคน นี่คือมันจะเป็นปลาตัวเล็กๆแล้วมันมีหัวมานะทุกคนไม่ต้องมานั่งปิดหัวออกแกะไส้ออกทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย พอเรียงเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะโรยน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ เมย์ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ คือเทลงไปเพื่อไม่ให้มันติดกระทะเท่านั้นพอนะคะ ทุกคน อันนี้เอ่อ เอ่อ ถ้าเกิดไม่ใส่มันก็จะแห้งนะคะ ทุกคน ต้อง ต้องใส่นิดนึงนะคะ น้ำมันนะคะ
ก็โรยๆลงไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สนะคะ ทุกคนก็ให้ความร้อนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดหน้าตาประมาณนี้นะคะ คือมันจะเป็นเม็ดๆนะคะ ทุกคน เม็ดๆจะไม่ไม่ใช่แบบเป็นแป้งๆแบบเป็นผงแบบขาวๆเหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ก็เมย์เดี๋ยวเปิดแก๊สแล้วก็รอให้เขาสุกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ คือมันจะปิดฝาแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมพอเดือดปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เปิดพอแบบว่าเขาแบบสุกใกล้สุกแล้วอย่างเงี้ยเหลืองๆขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราก็เปิดให้เขาระบายความร้อนนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพลิกนะคะ ทุกคน ก็หมุนได้เลยนะคะ ให้ระวังนะเมช้าไปนิดนึงนะ มันก็เลยทำให้ปลาอยู่ข้างในไหลลงไปกองกันนะคะ ทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เขย่าเขย่าเขานิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเป็นแผงเหมือนเดิมนะคะเขย่าเขย่าให้เขาออกมาเป็นแผงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนมันมันแก้ไขได้นะคะ ทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะเห็นไหมก็โอเคแล้วนะคะ ทุกคนทอดออกมาก็จะสวยงามประมาณนี้ เวลาเราจัดใส่จานก็จะเป็นวงกลมเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เนี่ยขึ้นตั้งเตาให้มันสุกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อกระทะอีกด้านหนึ่งเราก็จะเอามาเรียงปลานะคะ ทุกคนเรียงปลาให้มันได้สองกระทะไปเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าอีกกระทะนึงมันจะสุกแล้วถูกไหม เมย์ก็จะเอาอีกกระทะนึงออก แล้วก็เอาอีกกระทะนึงไว้พลิกปลาด้านที่ใส่ไปไปใหม่อะนะคะ เออ ก็จะก็จะสลับกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ทอดไปนะคะ จนสุกนะคะ ก็หน้าตาน่ากินประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เมย์ชอบมากเลยค่ะปลานี้นะคะ มันจะ รสชาติคล้ายๆปลาทูนะ เมย์ความคิดเมย์นะคะ เห็นไหมทุกคนสีเหลืองสวยเลยนะคะ กินได้จริงๆค่ะ ถ้าทอดให้กรอบกว่านี้นะคะ ทุกคนมันจะกินได้ทั้งก้างเลยนะคะ แต่คนตุรกีไม่ชอบทอดปลาให้กรอบนะ ถ้าเกิดเป็นเมย์ไม่ทอดกรอบเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จัดโต๊ะกินข้าวกันนะคะ ก็จะมีซุปนะคะ แล้วก็มีปลา มีสลัดนะคะ ทุกคน หน้าตาประมาณนี้ค่ะ
พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ ทุกคน ฝั่งโน้นเนาะ เห็นไหม ก็เนี่ยค่ะ สถานการณ์ที่ตุรกีตอนนี้ก็ยังไม่สงบนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปเนาะ วันนี้เมย์ก็พาทุกคนมาชมวิวช่องแคบบอสฟอรัสนะคะ ทวีปเอเชียและยุโรปเนาะ เส้นคั่นระหว่างทวีปเอเชียและยุโรปนะคะ พระอาทิตย์ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย